สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มะปรางมีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันหวยออกพอดีนะ ก็วันนี้ฝันเยอะมากเลย อันนี้เอามาเล่าแค่ไม่กี่ฝันนะ ยังเหลืออีกเพียบเลย ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวเนาะ เริ่มจากฝันแรกผู้ชายฝัน วันที่ สิบหก ฝันว่าไปสักยันต์กับหลวงพ่อ ยื่นแขนไปให้ ท่านสัก พอท่านสักเสร็จมาดูมันเป็นตัวเลขสีแดง ศูนย์สามสี่ ท่านสักเป็นตัวเลขนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ สิบหก ฝันเห็นน้องที่เราซื้อหวยประจำนั่งร้องไห้ บอกว่าเป็นหนี้สามล้าน เราก็เลยเข้าไปปลอบ น้องคนนั้นนะอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ ต่อมาผู้ชายฝัน ฝันว่า ขีดเส้นผิด ฝันว่ารถไถวิ่งเข้าบ้านชั้นสอง แล้วคนขับรถไถบอกว่าดูเลขที่บ้านแล้วไปซื้อเลขสิ มองเห็นเลขที่บ้านเป็นสีแดงนะ หนึ่งสามทับเจ็ด แต่เลขที่จริงๆอ่ะ สองสี่ทับห้า ต่อมาฝันว่าผู้หญิงฝันวันที่สิบหกนะ ฝันว่ารุ่นพี่เอาเครื่องคิดเลขมาคืนเราบอกว่า เราอะพูดว่าเครื่องเนี้ยทนมากเป็นมรดกตกทอด ซื้อมาแค่สามสิบบาทเอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบหก ฝันว่าเราเรากับครอบครัวเนี่ยไปตกปลา มีสามบ่อ บ่อที่ตกเนี่ยมีเลขข้างบ่อ สองห้าศูนย์ศูนย์ พ่อกับแม่ตกได้ปลาชะโดตัวใหญ่มาก ในบ่อทั้งหมดเนี่ยไม่มีน้ำ เขาบอกว่ามีแต่ปลา น้ำหนักปลาตัวที่ตกได้อะ เขาเขียนแบบนี้นะ หกห้าทับหนึ่งแปด ฉันก็งง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบหก ฝันว่าแฟนเราพาเราไปทิ้งที่ขนส่ง ซื้อตั๋วให้รถออก สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที อันนี้ผู้ชายฝันวันที่สิบหก ฝันเห็นเลขอยู่ที่ใบไม้เลขห้าหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบหก ฝันว่าไปซื้อผ้าเช็ดหน้า ถามยายราคาเท่าไหร่ ยายบอกว่าสามสิบบาท ก็เลยซื้อมาหนึ่งผืน ยายทอนตังมีแต่เหรียญห้าทั้งนั้นเลยเขาบอก ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่สิบ ให้เงินหนึ่งแสน แต่นับดูมันมีเงินทั้งหมด เก้าแสนสองร้อย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบหก ฝันว่าน้าที่ตายเอาใบเสร็จจำนองที่ดินให้ ในนั้นน่ะเขียนเลขเก้าสามศูนย์ศูนย์ บอกว่าให้เอาไปใช้หนี้ สามศูนย์ก็ตรงกับที่ปังฝันว่าหวยออก สามศูนย์ ก็คลิปนี้เล่าเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้วันหวยออกแล้ว ไม่รู้จะเก่งกันไปถึงไหน ก็ชอบเลขไหนก็จัดเลขนั้นแล้วกัน งวดนี้ปังว่าจะจะไม่เล่นจะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเผื่อว่าอาจเจอฝันเจ๋งๆ สายๆ <laughs> ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อต่อต่อไปนะ เดี๋ยวพอวันนี้พอหวยออก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาสรุปกันว่า มีฝันไหนมั่งที่เข้า วันนี้เลขที่ชอบมี สามศูนย์ ห้าศูนย์ หกสาม ปีพศหกศูนย์ จำนวนคนตายโควิด แต่ไม่รู้ว่าจะล็อก ล็อกอะไรเกี่ยวกับในหลวงไหม เพราะว่าช่วงนี้ในหลวงก็มีทอดกฐิน แปดหก ทะเบียนรถ หกเก้า มั่ง เก้าศูนย์สี่ รถไฟขบวน สี่สิบสี่ โบกี้ หนึ่งศูนย์แปดแปด แล้วก็อะไรต่ออะไรเยอะแยะ มีเลขเครื่องบินอีกอะไรอีก ก็เลยแบบโหยมึนเลขมากเลย ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ